บทที่ 37 บทสุดท้าย มาสุโกะเล่าจบแล้ว ปริศนาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ก็ถูกคลี่คลายไปจนหมดสิ้น แต่ทุกคนกลับไม่ได้เบาใจขึ้นเลยสักนิด ตรงกันข้าม พวกเขารู้สึกว่าท้องหนักอึ้งราวกับถ่วงด้วยตะกั่ว ด้วยความจริงที่ได้รับรู้ช่างทั้งมืดมนและน่าเศร้าสลดใจ ความหนาวเย็นช่วงหัวค่ำแผ่ไปทั่วห้องซึ่งเงียบสงัด ท้องฟ้ากลับมาอึมครึมอีกครั้ง สุเกะคิโย ทันใดนั้นมาสุโกะส่งเสียงขึ้น เสียงแหลมสูงคล้ายนกปีศาจกู่ร้องกลางหุบเขา สุเกะคิโยทำท่าสะดุ้งเงยหน้าขึ้น ทำไมกลับมาแล้วลูกต้องใช้ชื่อปลอมด้วย ลูกแอบไปทำอะไรไม่ดีไว้หรือ คุณแม่ สุเกะคิโยตะเบงเสียง หันมองหน้าคนในห้องด้วยใบหน้าโกรธเกรี้ยว คุณแม่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะครับ ถ้าผมรู้ว่าจิตใจคนในบ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้ ผมก็จะกลับมาโดยไม่ใช้ชื่อของคนอื่น แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ผมคิดแต่ว่าคนญี่ปุ่นยังเป็นคนญี่ปุ่นสมัยผมไปรบ โบกธงชาติรูปดวงอาทิตย์ไปส่งทหารเพื่อให้ฮึกเหิมและชนะกลับมา ผมทำผิดใหญ่หลวงในสนามรบ ทหารทั้งหน่วยต้องตายเพราะคำสั่งผิดพลาดของผม เหลือแค่ผมกับลูกน้องอีกคนเร่ร่อนกันอยู่ในพม่า ตอนนั้นผมคิดถึงขนาดจะคว้านท้องเพื่อแสดงความรับผิดชอบ คิดหลายครั้ง แต่ผมก็ยังอยากกลับไปเห็นประเทศตัวเองอีกครั้ง ผมรู้สึกอย่างนั้น ไม่นานลูกน้องคนเดียวก็ตายไปอีก ผมเหลือตัวคนเดียวและโดนจับไปเป็นเชลยศึก ผมจึงใช้ชื่อคนอื่น เพราะอายว่าชื่อตระกูลอินุงามิต้องเป็นเชลยศึก แต่พอผมกลับมา สุเกะคิโยเสียงสั่น สูดลมหายใจที่ร้อนผ่าว โอ้ ที่สุเกะคิโยใช้ชื่อคนอื่นกลับมามีเหตุผลแค่นี้เองหรือ จริงสินะ ถึงแม้กรณีเช่นนี้จะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก แต่คนญี่ปุ่นสมัยก่อนสงครามมีความภาคภูมิใจและรับผิดชอบขนาดนั้นจริงๆ การที่สุเกะคิโยมีความรู้สึกละอายใจหลังจากแพ้สงคราม แสดงถึงจิตใจอันบริสุทธิ์ของเขา ทว่าจิตใจบริสุทธิ์นี้ไม่สามารถป้องกันคดีเศร้าสลดเนื่องจากแรงพยาบาทอาฆาตอันฝังลึกนานปี สุเกะคิโย เป็นความจริงนะ ลูกใช้ชื่อคนอื่นเพราะเหตุผลแค่นี้จริงหรือ จริงครับ คุณแม่ ผมมีเหตุผลแค่เรื่องนี้ ผมไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีเลยครับ สุเกะคิโยตะเบงเสียง มาสุโกะยิ้ม ถ้าเช่นนั้นแม่ก็วางใจ สารวัตรคะ ครับ สุเกะคิโยจะต้องโทษไหมคะ เรื่องนั้นคงเลี่ยงไม่ได้ สารวัตรอึกอัก ไม่ว่าจะมีเหตุผลอะไรก็ยังมีโทษสมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมคิดภายหลังและพกปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ โทษจะหนักมากไหมคะ เอ คงจะไม่ถึงขั้นประหารชีวิตหรอกนะคะ ไม่หรอกครับ คิดว่าน่าจะได้ลดหย่อนผ่อนโทษครับ หลานทามาโยะ คะ พอได้ยินเรียกของมาสุโกะ ทามาโยะถึงกับสะดุ้งไหล่สั่น หลานจะรอสุเกะคิโยจนกว่าเขาจะออกจากคุกใช่ไหม ทามาโยะหน้าซีดราวกับขี้ผึ้งแล้วแดงก่ำ ตามีน้ำหล่อเลี้ยงเป็นประกาย เธอตอบรับแข็งขันโดยไม่ลังเล น้ำเสียงมุ่งมั่น รอค่ะ จะ10 ปี 20 ปี ถ้าพี่สุเกะคิโยยังต้องการ น้องทามาโยะ ขอโทษนะ สุเกะคิโยเอามือทั้งสอง จับเข่าก้มหัวลง เสียงกุญแจมือดังขึ้น ตอนนั้นเอง โคสุเกะคินดาอิจิกระซิบบางอย่างกับทนายฟูรุดาเทะ ทนายฟูรุดาเทะพอได้ฟังก็พยักหน้าใหญ่ เลื่อนห่อผ้าขนาดใหญ่จากด้านหลัง ทุกคนมองดูห่อผ้าด้วยความสงสัย ทนายฟูรุดาเทะแกะห่อผ้าออก ข้างในเป็นกล่องไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้า ประมาณ 30 เซนติเมตร 3 กล่อง ทนายฟูรุดาเทะถือกล่องเหล่านั้นขึ้น เดินช้าๆไปข้างหน้าทามาโยะ วางไว้ตรงหน้าเธอด้วยอาการนอบน้อม ทามาโยะทำตาโตสงสัย ปากสั่นคล้ายจะพูดอะไรบางอย่าง ทนายฟูรุดาเทะเปิดฝาออกทีละกล่อง และหยิบของข้างในออกมาวางบนฝา ทุกคนส่งเสียงร้องพึมพำ ฟังคล้ายเสียงทุ่งหญ้าโดนลมพัด มันคือมรดกประจำตระกูลอินุงามิ โยคิโคโตคิคุสีทองสุกใส คุณทามาโยะครับ ทนายฟูรุดาเทะเสียงสั่นด้วยความยินดี ผมมอบให้ ตามพินัยกรรมของคุณตาซาเฮ เชิญมอบให้กับคนที่คุณเลือกครับ ทามาโยะแก้มแดง หันมองคนรอบห้องอย่างลังเล สายตาเธอสบกับสายตาของโคสุเกะคินดาอิจิแล้วชะงักค้าง คินดาอิจิยิ้มพลางพยักหน้าเบาๆ ทามาโยะส่งเสียงคล้ายผิวปากพลางสูดหายใจลึก เธอพูดด้วยเสียงขาดห้วง พี่สุเกะคิโย ช่วยรับไว้ด้วยค่ะ น้องเป็นคนไม่มีค่าใด น้องทามาโยะ ขอบใจจ้ะ สุเกะคิโยเช็ดตาด้วยมือซึ่งรัดด้วยผ้าพันแผล ผู้สืบทอดกิจการรวมถึงมรดกมหาศาลของตระกูลอินุงามิได้ตัดสินใจเลือกแล้ว ทว่าชายที่เธอเลือกจะต้องไปรับกรรมในคุกมืดมนในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ มาสุโกะมองด้วยความพอใจก่อนจะหยิบยาเส้นมาใส่กล้องยาเพิ่ม ถ้าตอนนั้นโคสุเกะคินดาอิจิใส่ใจมากกว่านี้ ย่อมจะรู้ว่ายาเส้นที่มาสุโกะหยิบครั้งหลัง ไม่ใช่ยาเส้นในกล่องที่เคยสูบ เธอหยิบมาจากลิ้นชักที่เขี่ยบุหรี่ หรือลิ้นชักที่เมื่อกี้หยิบนาฬิกาออกมานั่นเอง หลานทามาโยะ มาสุโกะอัดควันเข้าปอดพลางพูด คะ น้ามีเรื่องขอร้องหลานอีกหนึ่งเรื่อง เรื่องอะไรคะ มาสุโกะหยิบยาเส้นใส่ลงในกล้องยาอีก ไม่มีอะไรหรอก เรื่องของซาโยโกะน่ะ ค่ะ ทาเคโกะกับอุเมโกะพอได้ยินชื่อซาโยโกะก็ตกใจหันมามองหน้ามาสุโกะ แต่มาสุโกะยังคงสูบยาด้วยอาการสงบ แล้วเปลี่ยนยาเส้นอีกหลายครั้ง พลางพูด อีกไม่นานซาโยโกะจะคลอดลูกแล้ว สุเกะโทโมเป็นพ่อของเด็กในท้อง เด็กคนนี้ถือว่าเป็นหลานของน้องทาเคโกะกับน้องอุเมโกะ หลานทามาโยะเข้าใจที่น้าจะพูดใช่ไหม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เรื่องที่จะขอร้องไม่มีอะไรหรอก ถ้าเด็กคนนี้โตขึ้น ยกมรดกของตระกูลอินุงามิให้เขาครึ่งหนึ่ง ทาเคโกะกับอุเมโกะมองหน้ากันด้วยความตกใจ ทามาโยะตอบกลับเสียงหนักแน่น ค่ะ คุณน้า คุณแม่ เข้าใจแล้วค่ะ หนูจะทำตามคำขอของคุณแม่แน่นอน งั้นหรือ ขอบใจนะ สุเกะคิโย ลูกเองต้องจำไว้ด้วย คุณฟูรุดาเทะ คุณเป็นพยานนะคะ และถ้าเด็กคนนี้เป็นผู้ชายที่มีความสามารถ จะต้องให้เขามีส่วนร่วมในกิจการอินุงามิด้วย อย่างน้อยก็ถือเป็นการไถ่บาปที่ฉันทำไว้กับน้องทาเมโกะและน้องอุเมโกะ โอ๊ย แย่แล้ว คินดาอิจิ รีบร้อนจนเหยียบกางเกงฮากามะ มาสุโกะปล่อยกล้องยาร่างล้มคะมำไปข้างหน้า แย่แล้ว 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 ยาเส้นนั่น ยาพิษที่ฆ่าคุณวากาบายาชิ ไม่ทันสังเกตเลย ไม่ทันเห็น เรียกหมอ เรียกหมอ ทว่าเมื่อคุณหมอมาถึง มาสุโกะอินุงามิ หญิงร้ายผู้ทำให้โลกขยาดกลัว มารร้ายฆ่าคนระดับไม่ธรรมดา ได้สิ้นลมแล้ว เลือดสีแดงไหลออกมาเล็กน้อยตรงมุมปาก อากาศในแถบชายฝั่งทะเลสาบนาสุ ยามเย็นหนาวเหน็บ แทบว่าหิมะจะกลายเป็นน้ำแข็ง